ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราวง Power Pat นะครับในโอกาสปีใหม่ปีนี้นะฮะ 2565 ขอให้แฟนๆสยามดาราแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับผมพบแต่ความสุขนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็สมหวังในทุกสิ่งที่ตั้งใจเลยนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะพี่เขาคะปีนี้จะมีผลงานอะไรมาให้แฟนๆได้รับชม
โอ้ปีนี้เลยต้องซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานะฮะเป็นซิงเกิลลำดับ
ครับ
3 ของวงตั้งแต่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งคือเพลง 02.22 นาฬิกานะครับผมเป็นเพลงที่มีความบาดลึก
อืม
ในแนวของพ็อปร็อกที่กระชากอารมณ์มาก
อืม
นะสำหรับใครที่อาจจะมีเงาของใครบางคนแฝงอยู่นะครับผม
อืมฮึ
ไม่ใช่วิญญาณนะฮะ
ไม่ใช่ครับผม
แต่หมายถึงคนรักหรือคนที่เรามีความรู้สึกดีๆด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไม่สามารถลืมเรื่องราวดีๆแม้เวลาจะผ่านไปอย่างยาวนานนะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่ได้ฟังน่าจะนึกถึงกลิ่นอายยุค
อืม ครับ
90 นะครับผมแล้วก็เนื้อหา เชื่อว่าน่าจะตรงใจใครหลายคนนะครับก็เลย นำเพลงนี้มาฝากเป็นของขวัญทุกคนนะ
อืม
ในช่วงปีใหม่นะครับผมในปีเสือนี้นะครับผมขอฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะฮะ 02.22 นาฬิกาของ Power Pat นะครับ
แฟนๆจะได้ชมเมื่อไหร่คะเพลงนี้จะปล่อยเนาะ
ตอนนี้ปล่อยเรียบร้อยแล้วนะฮะมีให้ชมนะฮะถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของทางค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยก็ชมได้เลยทางช่อง YouTube ข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับส่วนของทางวงนะฮะที่ทำกันเองเลยลงทุนเองกำกับเองโดยมือกีตาร์ของเรานะครับก็ทางช่อง YouTube Power Pat Official Channel นะครับชมได้แล้ววันนี้เลยครับผม
โอเคค่ะ มีอะไรอยากฝากแฟนๆสำหรับปีนี้ไหมคะพี่
ครับปีนี้ก็อยากจะฝากผลงานของพวกเราทุกชิ้นเลยนะครับช่องทางการติดตามต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube ของวงเอง Power Pat Official Channel นะครับมีคอนเทนต์ต่างๆมากมายรวมถึงมิวสิกวิดีโอด้วยนะครับผมที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อเดือนก่อนก็คือเพลงสำออยนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วก็เราทำเป็นซีรีส์ภาคต่อนะฮะเป็น MV ที่เราทำเองโยงเนื่องไปถึงเพลง 02.22 นาฬิกานะครับผมก็เป็นบทสรุปของเรื่องราวต่างๆฝากทุกคนเข้าไปชมด้วยนะครับกับ MV เพลงสำออยและเพลง 02.22 นาฬิกาครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ว้าว